ครั้งแรกที่แก๊งหิ้วหวีรวมตัวกัน 5 คนในการเดินแบบครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของตูนด้วยที่ได้เดินแบบ stage ใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกว่าดีใจมากขอบคุณที่ผู้ใหญ่เล็งเห็นนะคะความสามารถของพวกเราดีใจค่ะ
ได้ซ้อมมาไหม
ซ้อมหน้างานซ้อมตอน6 โมงเช้ากระเทยงงเพราะอะไรรู้ไหมพี่เอิร์กยังไม่ได้นอนตอนนี้น่าจะวิ่งหนีไปนอนแล้วนะคะ พี่เอิร์กตั้งแต่6 โมงเช้ายังไม่ได้นอนตอนนี้ เดินแบบละเมอเดิน เพอเพออยู่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเดินแล้วติดใจไหมติดใจไหมเป็นครั้งแรกแต่แบบว่า
ตื่นเต้นมากคุณแม่
อ่า
มันตื่นเต้นยิ่งกว่าไปร้องคอนเสิร์ตที่ ราชมังคลาตื่นเต้นกว่าแบบ Impact Arena เพราะว่าทุกสายตามันจับจ้องมาที่เราและใกล้มากๆอย่างเงี้ยค่ะทุกย่างก้าวของการเดินคือ ตื่นเต้นหมดเลยว่าจะลงก้าวไหนดีเลือกอยู่เลือกช็อตที่สวยที่สุด
เอาจริงคือใจมันแบบ
ใจมันเต้นแรงมากเหมือนแบบมันพุ่งไปหน้ากล้องอย่างเงี้ยแหละค่ะใช่
แล้วเป็นไงบ้างเขาบีบเรายังไงวันนี้เราต้องเป็นนางพญาไหมหรือยังไง
เขาบอกว่าให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราถามว่าถ้าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีนะเป็นตัวของคนอื่นดีไหม ก็เลยมีความแบบว่านางแบบในอุดม character เข้าสิงนิดนึง
เป็นนางแบบท่านหนึ่ง
ใช่
องค์ไทยลงค่ะองค์ไทยลง
องค์โดจาแคทละกันวันนี้เป็น feel โดจ้าโดจ้า
สนุกไหมได้เดินกับเพื่อนด้วยวันนี้
สนุกมากค่ะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สนุกมากๆเลยอยากเดินอีกอยากเดินอีกจ้างได้นะคะจ้างได้ทำได้ทุกอย่างเลยขึ้นปกนิตยสารก็ได้ค่ะเพราะว่าเรา retouch รูปกันเก่งมาก
ก็คือถ้ามีติดต่อมาอีกก็แบบรับแน่นอน
ได้เลยไม่เกี่ยงงานเลยต่อให้ไม่ต้องนอนพี่เอิร์กก็ไม่นอนได้3 วัน3 วันก็ได้
เออ เรื่องนึงจะขออนุญาตถามเรื่องที่น้องไม่สบาย
ได้ ป่วยใช่ไหม
ใช่เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้
มะเร็งใช่ไหมต้องบอกว่าอายุ31ปีเป็นอะไรที่พบเจอกับมะเร็งตกใจมากแต่เอาจริงๆอะ ลึกๆแล้วอะมะเร็งอะมันเป็นการสุ่มดวงว่าใครจะเกิดหรือไม่เกิดโชคดีตรงที่ตูนเป็นมะเร็งอัณฑะมันเหมือนแบบว่าสุ่มดวงเหมือนกับมะเร็งเต้านมผ่าตัดอาการก็ดีขึ้น ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่เพียงพอทุกไอ้คำพูดง่ายๆพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่มันสำคัญมากๆกับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างตูนเนาะก็พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็อยู่กับผู้ชายน่ารักน่ารัก
อ๋ออันนี้รักษาได้ด้วยเหรอ
อาจจะเป็นค่ะ
เยียวยา
ช่วงหัวใจเพราะว่าหลายๆคนก็บอกตูนว่า ไอ้โรคเนี้ยมันความสุขมันจะชนะได้ตูนเป็นคนที่สู้มาทุกอย่างฝ่าฟันมาทุกอย่างสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนไม่ยากหรอกถ้าตูนจะสร้างรอยยิ้มให้ตัวตูนเองเนาะ
ทุกวันเราบอกตัวเองว่ายังไงที่แบบจะส
พูดตื่นขึ้นมาพูดหน้ากระจกบอกว่าเราสวยมาก สวยที่สุดในโลกนี่แหละเป็นการสร้างความมั่นใจแบบว่ามั่นเกินแต่ดีนะหมายถึงว่า หนูมีความรู้สึกว่า วันนี้เป็นอีกหนึ่งความฝันเหมือนกันในเรื่องของการเดินแบบเราได้ทำแล้ว ก่อนตายไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายวันไหนแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ตูนอะผ่าตัดเรียบร้อยแล้วทุกๆอย่างคงที่ค่ามะเร็งก็ ต้องเข้าตรวจในทุกๆ1 ปีหรือครึ่งปีอะไรประมาณนี้
ในความโชคร้ายในความโชคดีก็คือเราเจอเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ต้องบอกว่าในความโชคร้ายในความโชคดีเนี่ยเจอเร็วแล้วก็ ดีใจที่เจอตอนอายุ31
รักษาทัน
มันรักษาทันเรายังมีแรงที่แบบว่าจ่ายค่าพยาบาลไหวจ่ายค่ารักษาไหวแล้วก็ยังมีแรงฮึบสู้ในอายุเท่านี้ในวัยเท่านี้
มีอะไรต้องแบบเลิกขาดเลยไหมตูนห้ามเด็ดขาดเลยตอนเนี้ย
เอาจริงๆตูนเป็นสาวปาร์ตี้มาก คือตอนนี้ต้องเลิกปาร์ตี้เลยแบบน้อยมากๆคือไปจอยกับเพื่อนได้แต่ว่าก็คงไม่ดื่มแบบลาก่อน bye bye AlieBlackcobra แบบสายขี้เมา ก็เลยเป็น สาวนั่งสตรีมเมอร์เกมอยู่บ้านไลฟ์ต่อๆไปวันๆโอเค
แต่โอเคใช่ไหม
happy มีสังคมที่น่ารัก happy กับตูนทุกๆคนเลย
แต่ตอนนี้มาแบบหันมาเป็นในมุ่งทางการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวแล้วนี่
คือฉันเพิ่งรู้ตัวว่าฉันชอบร้องเพลงมาก แล้วฉันก็เลยตั้งใจว่าอะเป็นมะเร็งใช่ไหมมาทำให้มันสำเร็จดีกว่าก็คืออยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองก็ ร่วมทำงานกับหลากหลายแบบ generation มากๆไม่ว่าจะเป็น Gen Z Gen Y ต่างๆหาเด็กๆแต่งเพลงในแบบ TikTok ทุกๆคนเลยใครแต่งเพลงเก่งทักมาได้นะคะเราจะติดต่อดูผลงานแล้วติดต่อกลับไปซึ่งมันเป็นอะไรที่ โอกาสใหม่ๆของตัวตูนเองแล้วก็เป็นการยืดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยก็สนุกสนุกดีค่ะ
ล่าสุดก็ยอดวิวทะลุ4 ล้านไปแล้ว
ใช่4 ล้านแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณมากๆแบบดีใจมากดิ่งดาวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
อันนี้คือ
ใช่ไหมล่ะเขาเต้นกันสะโพกดิ้นสลาตันเวอร์คุณแม่
เรียกได้ว่าคือแบบตั้งแต่ตอนยังแบบตัวเพลงจริงยังไม่มาคือเพลงนำไปก่อนแล้วนะ
ใช่ ดีใจก็ดีใจแหละดีใจจริงๆแบบว้ามันเหมือนแบบได้ยกแบบคำครหาของตัวเองออกจากอกแล้วว่าแบบเอ้ยเราทำไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้หรอกวันนี้ได้เดินแบบวันนี้ได้ร้องเพลงวันนี้ได้เป็นบล็อกเกอร์วันนี้ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง คิดดูสิ ฉันยังไม่ตาย แต่ว่ามัน happy อ่ะมันได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อย่างนี้ซิงเกิลต่อไปต้องมาแล้ว
มีคนก็ หลายๆเรื่องในความเป็นแบบเนี่ยพอเราไม่สบายแต่เราก็ยังแบบสามารถที่จะยิ้มให้ตัวเองได้อย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเหมือนกัน
ใช่ ใช่ทุกคนถ้าเกิดไม่เป็นมะเร็งเราก็ทำได้นะคะเราทำทุกๆอย่างได้ในทุกๆวันถ้าเราแบบว่า การตามหาความฝันนะตูนเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ยากต้องใช้ทั้งเงิน ต้องใช้ทั้งแรง ต้องใช้ทั้ง inspiration ต่างๆ แต่ว่าในทุกๆวันนะเราทำมันอย่างทีละนิดทีละนิดค่อยๆเดินไปเรื่อยๆได้เนาะไม่ต้องคาดหวังแบบ วันนี้ต้องเสร็จวันนี้ต้องเลิศอย่างเงี้ยแต่มันค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ใน process ของมันใช่
ตอนนี้เรามี goal ใหม่หรือยัง
คิด เออมีโกใหม่หรือยังอ่ะ
goal ของหนูตอนนี้สิ้นเดือนนี้ละกันขอขายหน่อย หิ้วหวีมีคอนเสิร์ต ก็คงเป็นคอนเสิร์ตหิ้วหวีนะคะ แบบจริงจังที่จะมีทั้ง 5 คนแบบ แตกๆอลังการในวันที่ 31 ตุลาคมกับหวีวีด Halloween Party เนี่ยคือ goal ในตอนนี้ในเดือนนี้ใช่
ที่ไหนยังไง
คือที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะฮอลล์นะคะ ก็จุคน 3-4 พันคนนะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ มาแต่งตัวมาเป็น community ของพวกเราไม่ต้องอายนะคะ จัดชุดมาแบบจัดเต็มเลย เราพร้อมที่จะโอบกอดรับทุกคนในวันปล่อยผีนี้ค่ะ
ขายบัตรเมื่อไหร่
ขายแล้วขายอยู่ ยังขายไม่หมด ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมล่ะ
ซื้อ
นะคะนะคะ
ช่องทางไหนช่องทางไหนอ่ะ
ซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert นะคะ ใช่ มีตอนนี้เป็นราคา regular ใช่ราคากลาง ถ้าเกิดซื้อไม่ทันไปซื้อหน้างานได้ก็จะแพงกว่านี้นิดนึงนะคะ
มีประกวดชุดแบบ
มีประกวดชุดจะบอกว่าราคาที่ทุกคนจะได้ในการชนะเนี่ยหลักแสน คือมันแบ่งกันนะ มันน่าจะแบ่งกัน แต่ตูนไม่รู้ว่าอะไรยังไง ตอนนี้คือ ถ้าถามฮิวหวีมาสัมภาษณ์5คนฮิวหวี5คนก็ยังไม่รู้ว่างานเป็นยังไงค่ะ แต่จะจัดที่เดือนนี้แล้วงงอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามีอะไรให้ดูบนเวทีแบบเจ๋งๆเด็ดๆแน่นอน
เจ๋งๆ เด็ดๆ แน่นอนมีทุกๆ อย่างใครอยากจะดูอะไรมาดูได้ที่วีวีด Halloween Party ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ